สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเอ็นดูน้องวีจิเขินจนเก็บอาการไม่อยู่มีโมเมนต์มุ้งมิ้งน่ารักให้ได้ชมกันอีกแล้วครับสำหรับน้องวีจิบุตรสาวหนุ่มศรรามเทพิทักษ์แล้วยิ่งตอนนี้น้องวีจิกำลังอยู่ในวัยช่างพูดด้วยก็ทำเอาคนดูแอบหลงรักในการแสดงความรักของคู่นี้ไปตามๆกันล่าสุดหนุ่มศรรามก็ได้เผยคลิปวิดีโอผ่านทางอินสตาแกรมศรรามเทพิทักษ์ในขณะที่กำลังนั่งพูดคุยกับน้องวีจิแล้วสาวน้อยถูกตั้งคำถามว่าป๊าป๊าหล่อไหมโดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าถามแบบนี้หนูเขินนะคะป๊าป๊าวีจิตั้งใจทำงานดูแลแม่เลี้ยงบุตรให้ดีงานนี้น้องวีจิไม่ได้ตอบอะไรด้วยคำพูดแต่แสดงอาการเขินออกมาอย่างเห็นได้ชัดผ่านทางสีหน้าและแววตาเรียกว่าท่าทางทุกอย่างเป็นคำตอบทำให้ป๊าป๊าชื่นใจและหายเหนื่อยเป็นที่สุดเลยล่ะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ